ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้แอดมิน เดินทางมา อยู่ ดอนปู่ตาครับ ก็มาชมบรรยากาศครับ ดอนปู่ตาเนาะ มีความคืบหน้าอิหยัง มีข่าวสารหยังรายงานแอดมินก็สิ ไปสัมภาษณ์ให้เบิ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดพ่อจ้ำเพิ่น ให้โชคให้ลาภครับทั้งสองตัวทั้งสามตัวครับเพิ่นว่า เอา ก็ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ ดีใจนำเด้อครับเด้อดีใจนำครับ เอา แต่มีเงินใช้ ทุกผู้ทุกคนแหละเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภกับเพิ่นก็ แวะเวียนมาได้ครับอยู่ดอนปู่ตาเนาะ เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศครับบรรยากาศ พ่อเพิ่นสิว่าจั่งใดพ่อจ้ำเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
บอกเลขบ่เนาะบ่แม่นบอก
บ้านเลขที่ครับบ่
584หลานย่างเข้าไปในบ้าน แล่นเข้าไปในบ้าน
ว่าถึงแค่84พุ่นบ่
โอ้ย ถืกแค่ 84 งวดนี้แฮงหลายๆ กว่านั้นอีก
งวดนี้ได้หลาย
ครับผม
หลายคัก
ปลามา
โอ้
สมความปรารถนาจังซี่ล่ะ พอดีล่ะได้มาเทคอนกรีต
2563
บรรยากาศนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศ
ตามไป ชม ทางด้านในครับท่านผู้ชม
เป็นได้พ่อว่านพ่อ
ฮะ
พ่อจ้ำเป็นไงเนาะ
โอ้ มื้อวานนี่ก็ปล่อยคลิปไปอยู่ดอก
แน่
บอกเพิ่นอยู่ว่าสิบ่บอกทีแรก
แน่
บัดนี้พวกแอดมินเพิ่นว่าห้วย เพิ่นรอคอยติ พ่อเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ก็เลยเอา ถืกบ่ถืกก็จำเป็นเด้อว่าซั่นล่ะบอกเพิ่น
ครับผม
เพราะว่าลูกบ่อยากให้ออก หามันบ่แม่นเขาสิมาว่าให้พ่อดีว่าซั่น
โอ้ย
ลูกก็เลยตน
เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ ไผบ่มีไผว่าดอก
บัดนี้เพิ่นปล่อยออกไปเพิ่นถืกทั้งล่างทั้งบนบัดนี้เพิ่นไคอยู่
นั่น ก็ดีตัว
โทรมาที่เมืองนอกพัดนั้นทั้งมั่นใจนี่ เพราะว่าปู่เราไปเขียนใส่ดองเต่าไว้เลย เต่าอยู่เฮียน
โอ้ ที่ว่าเต่าออกเสียงอ่ะ
มื้อนั้น
แล้วก็ยังว่าเต่าออกเสียง แต่ว่าได้เรียกแล้วของบ่บอก
เออ แม่น แม่น แม่น
สามตัว
นั่นได้ที่สองตัว แต่ว่าบ่ทันได้บอก
อันใดทั้งมัน 903 มันเขียนเห็นบ่
ครับผม
บาดนี้กับอัน 270 มันเข้าทั้งล่างทั้งบน
พ่อเลยมามื้อสุดท้ายแล้วจังมา
พ่อก็ได้ลอตเตอรี่สองใบ
ครับผม
ไปซุ่มเมื่อวานนี่มันบ่มี คันมีเสียวหลายอยู่ มันเบิด
โอ้ย เต่าให้โชคให้ลาภอีตัวพ่อ
ปู่พนาให้เนาะ
ปู่พนาให้มันนำ บาดนี้ ปู่ผาแดงก็สิมา เมื่อใดบ่โทรมาบอกอยู่ สิบ่ สิโทรมาอีกเทื่อนึง
ครับ
เพิ่นก็ถืกหลายคือกัน คนบ้านเพิ่นก็ถืก ที่เพิ่นมาฟ้อนมาลำ มากับครอบครัวเพิ่น
โอ้
เสี่ยวหัวหมูมาให้นำจักหกหมูหัวเด้อว่าซั่น
โอ้ เพิ่นก็โชคลาภหลายกันเนาะพ่อ
คือเล่ามา เล่า ที่อันเราอยู่นำน่ะเป็นหมู่เดียวกับปู่ตา
โอ้
ภูมิเพิ่นนะ
ปู่ผาแดง
ครับผม
เออ ปู่ผาแดง เป็นหมู่เดียว
ค่ะ
เป็นหมู่เดียวกับปู่ตา ก็เลย
ครับ
ให้โชคให้ลาภจริงๆ
โอ้ แสดงว่ามีโชคกันทั่วหน้าเนาะพ่อเนาะ งวดนี้เนาะ โอ้ ตามต่อ งวดต่อไปพ่อ
ก็เลยบอกปู่เขียนไปไว้หั่นละ ทั้งงวดว่าหั่นเนาะ เขียนไปไว้ศาลหลังนั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยว่า ปู่เอ้ย ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
เขียนอัน 930 กับ 270 ไปให้เฮียนเรา
ครับผม
เขียนไปไว้ สิเลขบ่ออก สิได้ปิดดอนปู่ คนที่บ่มากินมาทานพร้อม
ครับ
สิปิดบ้านปู่ไว้
โอ้
ปู่สิบ่ได้กินหยังว่าซั่น
สั่งเพิ่นว่าหั่น
เออ ไปสั่งไปเขียนไว้ ไปสวดมนต์อยู่เฮียนเพิ่น
ก็
มันก็ต้องมีข้อพนันกันกับเราเนาะ
เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างเลยบาดนี้ เพิ่นย้าน
ทั้งล่างทั้งบน
เพิ่นย้านถูกปิด <laughs> ปู่เพิ่นย้านบ่มีผู้ใดมายามเพิ่นเตี้ย
ย้านบ่มีคนมาแล้ว
ครับผม
ก็เป็นนำบุญอยู่ดอก โอ้ เราก็สิค่อยให้ไปเรื่อยๆนะ
ครับผม ครับผม ว้าย อีหลีเดียว
ครับ
เพราะว่าเอฟซีลูกหลานทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะ ทั่วโลกเนาะ
เพิ่นก็ผู้ใดก็รอคอยเนาะ
ครับผม
ถ้าลางเทื่อเราสิบังไว้ตัวหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เราสิบังไว้ตัวหนึ่ง เราว่าคันบอกไปหลายมันก็ เราเป็นคนมีศีลปู่น่ะ
ครับผม
คนมีศีลเราว่า คันบ่บังไว้ หาลางเทื่อมันเป็นจังไดล่ะ มันก็เต็ม คือหยังเราเว้าไปของเราหั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
เราเว้าไปของภาษาของเราเนาะ แนวบ่เห็นตัวเนาะ
ครับผม เพิ่นนั่นน่ะเนาะ
เฮาปู่พ่อจำมันสื่อสารกับเราได้จังซี่นะ
โอ้ ครับผม เอาอีกเนาะพ่อเนาะ งวดสิมานี่เนาะพ่อเนาะ
ขอบคุณมากครับ
เอาสามตัวตรงๆเลยเนาะพ่อเนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> เออ ตัวใดก็บอกลูกหลานได้แม่ล่ะเนาะ เนาะ
โอ้ ใกล้มื้อเวลาเขายังนั่นก็ได้
ครับผม นั่นละ นั่นละ อ้าว ลูกหลานก็สิได้มา ตัวเนาะ เพิ่งพาบาทเลยคือเก่า
คันบ่มั่นใจก็คือบ่กล้าบอกจังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่าก็เหลือตนคน ย้านคนเสียเงินเสียคำเนาะ เงินคำมันก็หายาก
โอ้ย มันก็
เหลือตนคน
จักจังใดล่ะเนาะ
ดอนปู่ตาเฮานี่ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดประปามาทั้ง
เฮานี่ล่ะ บารมีปู่เบิด
ทั้งโคราชเพิ่นถืกหลายว่าซั่น
ครับผม เพิ่นมีโชค
โคราช
มีโชคมี
ถืกหลาย จักถืกหลายถืกน้อย แล้วบ่ว่าจะถืกหลาย
เนี่ยนะครับ นี่พ่อจำ
ครับผม
เพิ่นมามื้อใดพ่อจำ
เราโทรมาบอกว่า เดี๋ยวสิโทรมาบอกอีกเทื่อนึง มื้อใดสิมาแล้วว่า
โอ้ มื้อใด
ก็สิได้บอกพวกแอดมินอยู่ดอก
ครับผม ก็ได้รายงานได้ไหม ให้ลูกหลาน
เอาเบอร์โทรคือบ่เขียนให้
ให้ลูกหลานได้ข่าวนำได้ไหมล่ะ
ได้คิดฮอดอีพ่อจำ
มื้อสุดท้ายมันบ่ได้มาอีหลีพ่อ เห็นอยู่
เขียนเบอร์โทรไว้แนว อิหยังช่อง
นี่แหละครับแมน
แต่มันบ่มีเลขโทรที่มีแต่ชื่อน่ะ
มีแต่ชื่อแล้ว
เอา
ประกาศชื่อเสียงเรียงนามเลยแม่เขาจะ ปังปังปังนะพ่อ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ดิพ่อบ่เขียนตัวน้อยนี่นี่
เออ ต่อไปเลย
0
โอ้
9 9
เต่าปู่มาอยู่นำได้ทั้งบนทั้งล่างเลยบาดนี้เตี้ย คักคักคัก เอาให้ม่วนซื่นทุกคนเนาะพ่อเนาะ ให้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนนั่นล่ะ ให้มันม่วน
ได้ทุกคนล่ะมันยังได้ตวนคนเป็นพร
ครับ ให้ม่วนกรุบโลด หันหน้าทางใดก็มีแต่ผู้เฮๆ โลด ปีใหม่นี่ก็ได้ เอา
เราอยากได้นั่นเด้ เราอยากได้
อยากได้หยังครับพ่อ
เราอยากได้หอมจันทร์
ฮะ
เขามาลำนี่ก็คือสิติดต่อไปเลย เดี๋ยวหอมจันทร์มาลำนี่
ปู่เฮานี่บ่
เออ ปู่ตา ปู่ตาอยากฟัง
ปู่ตาอยากฟังหมอลำหอมจันทร์ค่ะท่านผู้ชม
โอ้
จะมาติดเอามาลำให้เราอยู่
หมอลำแถวบ้านเฮานี่บ่
คุณน่ะหอมจันทร์ธีรวัฒน์เนี่ย
โอ้ย ผมบ่ <laughs> รู้จักปานใดหมอลำ หอมจันทร์ธีรวัฒน์
นี่อยู่ค่ะ เมืองใน
เออ เบิ่งอยู่ใน
โอ้
โทรทัศน์
โอ้ ครับผม
โอ้ ปู่เพิ่นจากเมืองหอมจันทร์
สิบ่สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่บ่
โอ้ ลมพัดมา สาธุค่ะท่านผู้ชม
เอา ไปลองใส่ปีใหม่พอดีเนาะพ่อเนาะ
เออ พุ่นล่ะ
โอ้ ปีใหม่ลูกหลานกลับมา บ้านมาซองก็สิมาฮุบๆ พอดีล่ะ มาโทมกันเนาะ พอดี เอา ขอบคุณแนวทางคุณพ่อเพิ่น เอาโชคเอาลาภทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ข้างล่าง ชมบรรยากาศ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> บรรยากาศครับ บรรยากาศหลังเลขออก คุณแม่ เวลาเลยเนาะคุณแม่
โอ้ย ไปจังไหนมาจังไหนเนาะ บ่ถือ บ่ถือเลขหมด
อ้าว บ่ถือ
ผู้บ่ถือเพิ่นบ่ทันมา มื้ออื่นผมบ่สิมา
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดเพิ่นได้หลาย
หลายก็สิได้ขึ้นมาบูราเอากับ
โอ้ มันหลายตัวเตะ
ถือซุงวดมันบ่มีบ่บาทจักงวด
ผู้แม่มันเพิ่นบ่เป็นคนเด็กๆ ปานใดนะ
โอ้ ครับผม อ๋อ ก็บ่เป็นหยัง ยามมีก็สิมีดอกเนาะ
เที่ยก็บ่ถือที่นะ
ถืกน้อยๆ นึงบ่หลายหมื่นดอกติ <laughs> ถืกบ่หลายดอก น้อยๆ หมื่นกว่าบาท
ประมาณเกือบ 300
วาดเขา น้ำนวลธรรมดาเนี่ย
แต่ว่าแบ่งให้ บ้านแม่ร่างทรงน่ะคนละ 37 ใบ สามคน ของเจ้าของ
ครับผม บรรยากาศเนาะครับ บรรยากาศอยู่ดอนปู่ตาครับ
ฟังรถ ฟังรถอย่างอื่น เต็มเต็ม
6 เดือนที่ผ่านมาเพิ่งได้
อย่างอื่นมันหมายถึงส่วนต่างบ่เหรอ
ส่วนต่าง ส่วนต่างนี่
เออ โอ้ ผู้คนมีโชคก็ได้เนาะ
นี่คนกินกับคนกินเงียบซื่อเงียบซื่อ
วันนี้ละคนเงียบ
เมื่อที่แล้วก็วันนี้ เพิ่งสิได้ต้องเฮ็ดใจเด้อ ไผสิมาไหว้พ่อเลย
นั่นแล้ว
จะให้ได้ปุ๊บปั๊บบ่ได้ดอก
ก็นั่นแล้ว
ต้องถ่าเวลาเนี่ย
ต้นเงินเนาะครับเนาะ เป็นต้นเงิน
แม่นค่ะ คือจังเฮาเฮ็ด
มาไหว้ปุ๊บสิไปเอาเลยมันบ่ได้
เนาะ ค่ะ นั่นล่ะ
ได้บ่ได้อยู่กับบุญ บ่ต้องไปหาไสดอก ไปนอนปู่ก็ไปหา ว่าแต่มา ว่าแต่มาไหว้ ว่าแต่มาไหว้ แต่ไหว้เที่ยเดียวนั่นบ่ได้เด้อ เป็น 10 ขึ้นน่ะ เป็น 10 ขึ้นมันจังสิได้ ต้องใช้เวลา ไผสิมาเราต้องใช้เวลา
ครับผมก็เป็นต้นเงินครับ
อยากรวยก็อยู่บ้านหั่นล่ะ บ่มา
คุณแม่เพิ่นเอามาถวายเนาะ
ต้องมา
เพิ่นมีโชคมีลาภ
ต้องมาคารวะ ต้องมาขอ ต้องมาขอพอ พอ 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 พอสิริโตนกระโดดอยู่ได้ 6 เดือน
6 เดือนเนาะเพิ่นว่า มาปรารถนาเพิ่นเดินทางมา
เขียนเสียงไว้ใส่แล้วพ่องวดนี้ เขียนเสียงไว้ใส่แน่แล้ว
บ่มี
เตี้ย โอ้
มันออกแล้วเด้ก็เลยเอาลงมา
โอ้ ครับผม
ซื้อเรื่อยๆน่ะ แบบว่างวดนั้นบ่เข้าไปบ่เราให้ซื้อ งวดหน้ามันออกวันพุธก็ดีใจทาแล้ว ทีนี้คนมันใจมันจดจ่อน่ะ ดีใจทามันก็ต้อง
บรรยากาศเนาะบรรยากาศที่ดอนปู่ตาครับ
ซื้อไปเรื่อย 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 ผัดมือออก 3 โมงแลงแล้วเขาบอกว่าลอตเตอรี่ถืกใบละ 70 80 อู้ 70 ก็เหลือหลายหลายบัดนี้
ไปเมามา
ไปซื้อแต่ 70 เขาลือยังมาหายวะโคราช พอยายเนี่ยมันเอา 70 ไปกินตายยังว่าซั่น บ่ได้ไปเจ้านึงต่อมันบ่ให้
ค่ะ
เจ้านั่นโอ้มีหลาย
โอ้ แสดงว่าเบิดเลยเนาะ
โอ้โห บ่ธรรมดาดึกบักคัก
บ่ ใจมันไปอ่ะ
ค่ะ
ปู่สั่ง สงสัยปู่จิสั่ง
ค่ะ
ไปเอาโลดลูกหลาจิว่าติ
พาไปเนาะ
เวลาเราสั่ง เวลาเราบอก ฝืนเราบ่ได้เด้ เราสิพาไปเอาเอง
ค่ะ
อีหลีนะ
พาไปหยิบเอาโลดแล้ว
เออ เหมือน 3 โมงแล้วไผจะไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ แล้วมันถืกก็ 70 บาท 80 บาท มันเคยมี
นั่น
แต่อีกอนนั่นมันแพง
บรรยากาศเนาะ บรรยากาศ
เอาลดราคาลง
ครับผม
อันนั้นอันนี้ตัวก็ซื้อไว้
ผู้ที่มีโชคมีดวงมาพอเนาะ ผู้ที่มีโชค
ไอ้ขนาดเป็น
ซื้อได้ถืกความเตี้ย
ขายตั้ง 90 ขายตั้ง 100 ยามมันถืกก็ โอ้ย ใบละ 70 เดี๋ยวมันไว้เฮ็ดหยัง ของมักเนาะ
เมียนเลย
70 80
ลอตเตอรี่ลดราคาให้เลยเนาะ
โอ้ย มันจังไดล่ะ มัน
มันมีดวงหนัก
เวลามันสิได้ โอ้ย 6 เดือนเนี่ยหนูมาสิล่ะ มาผัดหมี่แล้ว เดี๋ยวหาคนก็บ่เห็น มีแม่ครัวล้างถ้วยอยู่คนหนึ่ง เด็กน้อยอยู่สองสามคน ปู่เอ้ย มันก็เงียบแท้ ผัดหมี่ก็บ่มีคนมากิน ลูกเอามาตั้งสามถุงว่าซั่นว่าน่ะ แต่ผัดได้กระทะเดียว ปู่เอ้ย เงียบ ลูกก็ไปตามเงียบเลย ปู่กินผู้เดียวก็เงียบอยู่นี่เลยวะ ยักสิเว้าแบบใดเนาะ กับเลขมันบ่เข้าเนาะ 5 6 โอ้ย มายามใดก็ขับรถบ่ฮอดบ้าน แบบมันผิดหลายแล้วมันบ่มีเงินนำเนาะ มันก็จนหลายนำ ขับรถกลับ โอ้ย ถึงขอนแก่นก็ยังอีกไกลแท้ ง่วงแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ไอ้เลขก็บ่มี เงินก็บ่มีเนาะ เที่ยวมาเรื่อย เลขก็บ่ถืก ผัวว่าไปซื้อบ้านอยู่อุดรซะเด้อ เออ กูสิได้บ่เที่ยวว่าซั่นว่า กูบ่ไหวแล้วว่าซั่น ลูกกับผัวบอกให้มาซื้อ มาซื้ออีหลีเด้บัดนี้ มาซื้ออีหลี บ่ได้ซื้อบ้าน ซื้อที่ไว้ก่อน
อ๋อ ซื้อที่ไว้ก่อน
44 ตารางวาซื้อไว้แล้ว
เออ สิมาเอาบ้านมาไว้ทีหลัง
บอกว่าพ่อ พ่อสิให้ลูก
แพง
มื้อใดล่ะบ้านว่าซั่น
แพงบ่ได้ซื้อที่
แสนเดียว ซื้อแล้วมื้อนี้ลูกไปโอนอยู่
อ้าว ไล่ๆ ดีตัวเสร็จ
ถามพ่อแล้ว
โอ้ ถามปู่
พ่อก็บอกว่า
ถามปู่แล้ว
ถามว่าพ่อ ลูกจะได้สร้างบ่ ไวๆ นี่แหละว่าซั่น
มันอยู่ไกลเนาะ อยู่พุ้นเนาะ
เอ้า ที่นี่ทันโตมานี่ปุ๊บ
มาพักอยู่ที่
เดี๋ยวนี้จะได้เที่ยวได้บัดนี้ เดือนหนึ่งมาสามเที่ยล่ะ ไปนอนไส คันมาตอนเช้าก็บ่ทันเวียกเด้บัดนี้ บ่ทันอีหลี ซื้อไว้แล้วเด้มื้อนี้ แล้วบ่แม่นถืกเลขมาซื้อนะเตรียมท่าไว้
ครับผม ครับผม มันจะเป็นบรรยากาศนะครับ
โทรตกลงเขาเรียบร้อย บรรยากาศ เขาก็สิมาได้วันที่ 17 โอ้ย ลูกบ่ได้ไปซื้อดอกเด้อพ่อ สิให้ลูกชายไปดอก ลูกเฮ็ดเวียก
บ่แม่นซื้อที่ซุมเขาเจ้ามาบานี่บ่เนาะ บัดนี้ว่าคนมีเงินเยอะ
โอ้ย
คนมาที่อยู่ดอนก็มี เพิ่นมาให้คนมาซื้อเด้อ ให้ผู้มีเงินว่าซั่น
บ่ ราคามันบ่แพงแต่แพงก็ยังบ่มีเงินซื้อ
เออ ราคาบ่แพง
เพราะมันเพิ่งตั้งหลักได้เนาะ หนี้สินโตก็หลาย บ้านก็สิหลุด รถก็สิโดนยึด ถ้าพ่อบ่ซอยนี่ ตายคือกัน
ผู้นี้ก็สิได้ขายที่ ผู้พุ่นก็สิ
<laughs>
วนกันอยู่นี่ล่ะ
จังหวะพอดีเตี้ย
ถามมื้อนี้ถามพ่อแล้ว พ่อบอกว่าสิได้สร้างไวๆ นี่ล่ะ อย่าปาก อย่าปาก ว่าซั่น เอ้า มันสิไวปานนั้นติพ่อ เออ พ่อสิพาเฮ็ด ว่าซั่น เราบอก พ่อสิพา พ่อสิพาเฮ็ด โอ้ย มันต้องศรัทธาอีหลีนะ จัง เราจังสิมาสื่อสาร เราต้องสิมาเฮ็ดนำ เฮ็ดนำสร้าง เราว่า
บ่ศรัทธาก็คือบ่ได้
บ่ได้ ศรัทธานี่บ่แม่นว่าสิมาอย่างเดียวเด้
ครับผม
ก็เบิ่งยูทูบ 6 เดือน
บรรยากาศครับ เป็นบรรยากาศครับ
เออ ลูกกับผัวบอกเอาแม่ไปโรงพยาบาลบ้านนี่ว่าซั่น มันเบิ่งคักมันแบบมันไปหลายน่ะ
อีนางน้อย อีนางน้อย
นางน้อยจ้ะ
เออ น้อยมาหาพ่อ
ค่ะ ค่ะ มาหา มาหา ลูกมายามใดลูกก็มา เดี๋ยวก่อนมันค่ำมันมืดเด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวค่ำมันมืด ลูกก็เลยบ่ได้มา มันเดิก ลูกขอบพระคุณพ่อหลายๆ เด้อพ่อเด้อ ลูกขอบพระคุณพ่อ ค่ะ ลูกบ่ลืมพ่อค่ะ
กูก็สิให้สูอีกอยู่ สิให้สูอีกอยู่
ค่ะ พ่อค่ะ
สู
ค่ะ พ่อ
เออ สูเป็นคนซื่อ
ค่ะ ค่ะ ลูกบ่ลืมพ่อดอกค่ะ บ่ลืมพ่อพ่อ
เออ สูห่างสูมีอยู่
ค่ะ ลูกได้ ลูกก็แปลง ลูกก็สร้างหมดแหละ
อย่าฟ้าวเอาน้ำมา กูสูบยาอยู่
เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เออ สูบแพงสมบัติเนี่ยกูมัก
บ่แพงดอกพ่อ ลูกซื้อมาเป็นซองๆ พุ้นน่ะ
เนี่ยกูมักยา
ครับผม
เก่ามันก็มักยา กูก็สูบเบิดมื้อเบิดเว็นได้กี่เนาะ
จ้ะ
จนเขาเอิ้นว่าบักผีบ้าว่าซั่นเขาว่า
โอ้ย บ้าคือลูกนี่แหละเนาะพ่อเนาะ บ้าอยู่ บ้าผู้เดียว แทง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 ผู้เดียวอยู่ พ่อเอ้ย ลูกบ่ลืมคำพ่อดอกเด้อ พ่อบอกคำไหนลูกบ่ลืมดอกค่ะ ลูกบ่ลืมพ่อดอก พ่อสอนคำใดบอกคำใดลูกฟังไว้เบิดเลย
ผู้ใดสัตย์ซื่อจังซี่ล่ะ
ค่ะ
กูก็สิไปหาไปบอกมัน
ค่ะ
ผู้ใดบ่สัตย์บ่ซื่อกูก็บ่ให้มันได้คือเก่า
ค่ะ ค่ะ ลูกจำได้พ่อ ลูกจำได้ ลูกจำได้
มีแฮงได้สูบยามาอีกกว่ามันก็
เอามาอีกกอกหนึ่ง เอามาอีกกอกหนึ่ง แซ่บบ่พ่อยานี่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ พ่อ มื้อนี้ลูกฟ้าวหลายเลยบ่ได้ ไก่เลยบ่ได้มาฝากพ่อเด้อมื้อนี้ ไก่บ่ได้มามื้อนี้ ฟ้าวหลาย
กูแฮงมักไก่เนาะ
เออ มักกินไก่ย่าง
โอ้
เดี๋ยวนี้สูไปซื้อมาเดี๋ยวนี้
เออ ไป
โอ้
ไปเดี๋ยวนี้ได้แต่พอ เออ ไปเลยเด้อพ่อเด้อ ไปซื้อก่อน ไปซื้อก่อนสั่น ไปก่อน ไปก่อน
ของเรามักตัว
เดี๋ยวหน้าโรงพยาบาลเด้อ ถ้าสั่นก็เลยเอาบ้านยางไว้คนจังหน่อย
ตำไก่ก็ได้
โอ้
ปิ้งไก่ข้าวเหนียวเรามักตัว
เนี่ยกูกินไก่มาแต่เก่าแต่แก่ กินไก่ กินไก่ ยามลงไฮ่ลงนาสูก็เอาไก่มาให้กูกินกูก็อยากกินไก่อาหารกูคือเก่าหั่นละ
โอ้
ก็อยากน้ำใสๆ บ่ น้ำบริสุทธิ์บ่
น้ำบ่ว่าอยู่กิน กูสูบยาอิ่ม
เขาเรียกไปแล้ว
กูอยากให้กูกินเนาะ
โอ้
ตีกล้องแม่จอย แม่ตู้ เจ้าถือน้ำแดง
ตีกล้องแม่ ตีกล้องแม่ป้าตา ตีกล้องแม่พ่อ ตีกล้องแล้ว
เอาน้ำมาให้เรา
<laughs>
โทรศัพท์เด้อบาด
เดี๋ยวจะเข้าครับ
กูรับบ่เป็นโทรศัพท์อย่ามาว่าลงกู
น้ำแดงเอาน้ำแดงไหมเราอีก น้ำแดงน้ำแดงเอาพอน้ำแดงพอ
กูบ่เคยมีหรอกโทรศัพท์
นะ เราบ่รับเนาะ
อยู่เดี๋ยวอันมันกินน้ำอยู่จ้า
ยื่นไป
น่าจะใส่นอนจ้ะ
ไป เขียนให้เรา
เอาเอาเอานั่นเลยนะโทรศัพท์
เดี๋ยวพ่อแขกแขกแขก
โอ้
เรื่องเรื่อง